สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาจอแสดงน้ำหนักที่สามารถใช้งานได้กับแท่นชั่งหลากหลายขนาด และรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่หลากหลาย วันนี้บริษัทสยามเครื่องชั่งและวิศวกรรมจำกัด ขอนำเสนอจอแสดงน้ำหนัก Azano รุ่น JL168 ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติต่างๆ ดังนี้ค่ะ หน้าจอแสดงผลแบบ LED ตัวเลขสีเขียว 6 หลัก ความสูง 39 มิลลิเมตร มีสัญญาณไฟ HI-LO-GO ภายในตัวเครื่อง พร้อมเสียงแจ้งเตือนระดับ 120 เดซิเบล สามารถเชื่อมต่อกับแท่นชั่งได้หลากหลายขนาดตามความต้องการของลูกค้า มีฟังก์ชันในการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการนับชิ้นงาน การบวกน้ำหนักสะสม มีช่องสำหรับเสียบ USB เพื่อนำข้อมูลการชั่งน้ำหนักไปเปิดในโปรแกรม Microsoft Excel ได้ รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลายประเภท เช่น ชุดรีเลย์ บลูทูธ ชุดไฟสัญญาณ RS232 เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ เครื่องพิมพ์สติกเกอร์ เครื่องพิมพ์กระดาษเทอร์มอล เป็นต้น มีแบตเตอรี่ภายในขนาด 6 โวลต์ 4 แอมป์ หรือจะเสียบสาย AC เพื่อใช้กับไฟบ้านปกติก็ได้เช่นกัน หากคุณสนใจสินค้าหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ บริษัท สยามเครื่องชั่งและวิศวกรรมจำกัด โทร 02 706 4850 4 ต่อ 114 www.siamscales.com Line ID @siamscales Hotline 081 811 8112 บริษัทมีทีมงานมืออาชีพที่พร้อมให้บริการทั้งงานซ่อม งานติดตั้ง และงานสอบเทียบ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า ด้วยบริการที่รวดเร็ว มีคุณภาพ พร้อมให้บริการด้วยใจ สวัสดีค่ะ